ก็ ว้าย กิน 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 นะคะ มีกวาง น้องวัวเดินมาใหญ่เลย เขาหิว เขาหิว แป๊บนึง แป๊บนึง กวาง เดี๋ยวเดินอ้อมทางนู้น หมู หมูเยอะเลย ค่ะ นี่เขามารอกินนะคะ เราก็เอาผักมา โยนลงไปเลยคุณ กวางก็รอ เปิดกระบะไหมคะเขา เปิดกระบะ เปิดกระบะ เปิดข้างหลังนี่ให้เขาขึ้น ให้เขากินอ่ะคุณ เปิดกระบะก่อน เดินกันมาแล้ว ค่อยเดินกันมา คุณลงมาเปิดกระบะดิ ดูพากันมาเต็มเลย โอเค อ้าว อ้าว แตง ผักแตง
คนรอก็รอเนาะ
ใหญ่เลย นะคะ นู่นเนื้อทยอยเดินมาเรื่อยๆ มีอีกเยอะเลยค่ะ วัว นี่ก็มีหมูป่า มีกวางเต็มเลย